อานิสงส์การสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ เป็นผู้เรียบเรียง โดยมีที่มาจากการที่ศิษย์ของหลวงปู่ท่านหนึ่ง ต้องการพระคาถาเพื่อใช้สวดบูชาพระพุทธรูปที่เขาได้จัดสร้างขึ้น เป็นการสวดเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ตลอดทั้งพระนิพพาน รวมถึงพระธรรมเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันตาขีณาสพเจ้า พระอริยสงฆ์และพระสงฆ์สาวกทั้งมวล เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ในภัทรกัป คือกัปปัจจุบันนี้ อีกทั้งยังเป็นการอัญเชิญกำลังแห่งพระพุทธเจ้าจักรพรรดิ กำลังแห่งพระโพธิญาณของพระโพธิสัตว์เจ้าทุกๆพระองค์ นับตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน และอนาคต น้อมนำกำลังของเทพ พรหม พระอริยเจ้าทั้งหลาย อาราธนารวมเข้าที่กาย ใจ จิต วิญญาณของผู้สวด เป็นการอาราธนาบารมีแห่งคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์ เทพ พรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าสู่ตัว เพื่อคุ้มครองป้องกันภัย และเสริมโชคลาภให้แก่ผู้สวด เนื่องจากในบทสวด มีการระลึกถึงพระศิวลี ผู้ซึ่งเป็นพระอสีติมหาสาวก เอตทัคคะ ในทางผู้มีลาภมากรวมอยู่ด้วย การสวดครั้งนี้ มีอานิสงส์แผ่ไปทั่วจักรวาล ตลอดสามแดนโลกธาตุ สามารถแผ่ส่วนบุญปรับภพภูมิแก่สรรพสัตว์ ตลอดจนเทวดาประจำตัว ญาติมิตร ครอบครัว เจ้ากรรมนายเวร และหากนำบทสวดนี้ไปสวด หรือแผ่ไปในนรก ไฟนรกจะดับชั่วขณะ นอกจากนี้ การสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดินี้ ยังเป็นการสร้างกำแพงแก้วคุ้มกันตัวแก่ผู้สวดอีกด้วย บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดินี้ มีพลังงานมากมาย เหมาะอย่างยิ่ง ที่จะใช้สวดก่อนหรือระหว่างการนั่งภาวนากรรมฐาน เพราะจะก่อให้เกิดกระแสพุทธานุภาพ ครอบคลุม และคุมการปฏิบัติภาวนาของเรา และหากได้สวดอยู่เป็นประจำ จะสามารถอธิษฐานเรื่องราวใดที่มีข้อติดขัด เรื่องร้ายทั้งหลาย ทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นำมาซึ่งความเจริญแก่ผู้สวด ทั้งในทางโลกและทางธรรม